ส่วนที่หนึ่ง วิธีการจำหน่ายสินค้าและวัตถุประสงค์ ตั้งร้านใต้อาคารเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ข้างคาเฟ่อเมซอน จัดจำหน่ายขายทางช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก ชิ้นไหม จัดตัวแทนสองคนเดินขายสินค้าภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วัตถุประสงค์ เพื่อนำกำไรที่ได้ไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคม เพื่อนำความรู้ที่ได้จากรายวิชามาต่อยอดพัฒนาสร้างรายได้ เพื่อนำศักยภาพในด้านการบริหารจัดการและนำไปประยุกต์ใช้ภายในอนาคต ส่วนที่สอง การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ผลิตใช้ สี่ พี Model Product ลูกชิ้นทอดเป็นอาหารยามว่างที่ทั้งอร่อย ทั้งอิ่ม มีให้เลือกหลากหลาย สะดวกในการรับประทาน สามารถทานได้ทุกที่ทุกเวลา Price ราคา หนึ่ง ลูกชิ้นที่ขายมีทั้งหมด สี่ แบบ สอง ลูกชิ้นหมูไม้ละห้าบาท สาม ไส้กรอกแดงไม้ละห้าบาท สี่ ไส้กรอกชีสไม้ละเจ็ดบาท ห้า ปูอัดไม้ละเจ็ดบาท โปรโมชั่น การโฆษณาผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม โดยซื้อ สิบ แถม หนึ่ง Place ส่งคนไปเดินขาย พรีออเดอร์ทาง เฟซบุ๊ก Process การผลิต การพัฒนาสินค้าและบริการให้ได้มาตรฐานถูกสุขอนามัย Physical Evidence เว็บไซต์หรือช่องทางออนไลน์ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้ารับการบริการได้ง่าย Price Cost ที อี ซี บวก ที วี อี บวก Profit เทคนิค กลยุทธ์ ส่วนที่สาม หน้าที่รับผิดชอบ ส่วนที่สี่ ผลการดำเนินงาน Product สินค้าหรือบริการลูกชิ้นทอดเป็นอาหารยามว่างที่ทั้งอร่อยทั้งอิ่ม มีให้เลือกหลากหลาย สะดวกในการรับประทาน สามารถทานได้ทุกที่ทุกเวลา Price ราคา ลูกชิ้นที่ขายมีทั้งหมด สี่ แบบ ลูกชิ้นหมูไม้ละห้าบาท ไส้กรอกแดงไม้ละห้าบาท ไส้กรอกชีสไม้ละเจ็ดบาท ปูอัดไม้ละเจ็ดบาท โปรโมชั่น การสื่อสารและส่งเสริมทางการขาย การโฆษณาผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม โดยซื้อ สิบ แถม หนึ่ง หรือมีเกี๊ยวแถมฟรี สองสาม ชิ้น เมื่อซื้อครบ ห้าสิบบาทขึ้นไป Place การจัดจำหน่าย ส่งคนไปเดินขาย พรีออเดอร์ทาง เฟซบุ๊ก หรือ อินสตาแกรม ช่องทางการขาย เงินสด หรือโอน People บุคลากร คัดเลือกคนขายให้เหมาะสมกับความถนัดของบุคลากรในด้านการสื่อสารกับลูกค้า การคิดเงิน การวางแผนเตรียมของ การเลือกซื้อวัตถุดิบ และการนำไปจำหน่ายนอกร้าน Process กระบวนการ การพัฒนาสินค้าและบริการให้ได้มาตรฐาน ถูกสุขอนามัย รวมถึงขั้นตอนการให้บริการ การควบคุม หรือการนำมาใช้ทางการตลาด เช่น การโปรโมตร้านโดยเข้าถึงผู้บริโภคด้วยทางโซเชียลมีเดีย เป็นต้น Physical Evidence ประสบการณ์ที่ได้ การเลือกพื้นที่การให้บริการซึ่งเป็นส่วนของหน้าร้าน เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่ผู้บริโภคสามารถเข้ารับการบริการได้ง่าย รวมไปถึงบรรยากาศในการได้รับบริการด้วย ลักษณะท่าทางในการพูดคุยกับลูกค้า ส่วนที่ ห้า ปัญหาและอุปสรรค ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา หนึ่ง เทคนิคในการทอดลูกชิ้นแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน ทำให้ต้องรู้หลักการและเทคนิคในการทอดอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้สินค้าเสียหาย สอง ทำเลในการตั้งร้านควรจะเลือกที่ที่สามารถมองเห็นและเป็นจุดเด่นได้ง่าย เพื่อให้ผู้บริโภคเห็นและจำสินค้าได้ สาม การเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมอยู่เสมอในกรณีถ้ามีลูกค้าเข้ามาจำนวนมาก การมีวัตถุดิบที่เพียงพอจะทำให้ลูกค้าไม่ต้องรอนานและลดการเสียลูกค้าลงได้ สี่ การคาดการณ์ก่อนจะตั้งร้านจะมีฝนตกหรือแดดออกหรือไม่ ควรเตรียมร่มมาเพื่อไม่ให้ลูกค้าลำบากในการซื้อสินค้า